เมื่อก่อนเธอเป็นเม็ดด้วยป่ะ เธอไม่เคย
มีนิดหน่อยค่ะแต่ตอนนี้มันโตขึ้นแล้ว ก็มี เหมือนอะไรมาเกาะบ่าเหมือนตัวอะไรมันกัดนะแล้วมีเลือดออกที่เสื้อ
นี่เธอแก้ให้ใคร
จุด แล้ว ก็มีอะไรมาเกาะที่บ่า
เธอแก้ให้ใคร
หนูแก้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรหนูมี
เป็นอะไรเป็นเด็กเหรอ
ค่ะวิญญาณเด็กที่ทำงานพยาบาล
กี่คน เป็นเธอเป็นนางพยาบาลเหรอ
โรงงานพยาบาล ค่ะ
โอ้เธอ
60 วันพ่อปู่บอกว่า60วัน
ทางกรรมเธอหนักหน่อยแล้วนางพยาบาล
ค่ะแล้วก็หลายคดีหลวงพ่อเนาะ
นางพยาบาลเนี่ยกรรมหนักหน่อยแล้ว
แต่หนูไม่มีแท้งไม่มีอะไรนะคะไม่มี
เขาไปทำให้คนอื่นเขาไง มันหนักกว่าทำเอง
แล้วก็พวกแมลงพวกอะไรเงี้ยโอ้หลวงพ่อ ทั้งตัวยุงตัวอะไรเงี้ย ฆ่าแมลงเยอะ
เขาก็เจาะเธอนั่นแหละเขาก็เวรกรรมอ่ะ
เนี่ยเขามากัดกันเรื่อยแล้วก็ตอนนี้เหมือนอะไรมาเกาะที่บ่าหนู มา2-3 วันแล้ว
สาธุบุญใดที่หลวงพ่อได้สร้างมาบารมีได้สะสมมาการบำเพ็ญเพียรได้ทำมา ขอ อุทิศให้กระดวงวิญญาณทั้งหมดทั้งสิ้นที่เกาะอยู่ในร่างนี้ในตัวนี้ ในใจนี้ของคนนี้ให้ได้รับบุญรับกุศลแล้วพ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายพ้นจากสิ่งอัปมงคลพ้นจากความหิวกระหายพ้นจากความเดือดร้อนพ้นจากทุกข์พ้นจากอันตรายขอให้มีแต่ความผาสุกร่างกาย แข็งแรงสดชื่นแจ่มใส สว่างไสวเป็นผู้มี ปัจจัยสี่อันสมบูรณ์เป็นผู้มีบุญบารมีสติปัญญาพ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถิดอ้าวพุทธังหายโอ้ทำไมเธอ แผลมันเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่หลวงพ่อมันลอกหนังลอกมัน
มันเพิ่งจะมาลอกที่นี่หรือไง
ค่ะมันเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเนี่ยกัดแล้วหายกัดแล้วหาย
เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วครับ
เหรอ
กัดกัดกัดแล้วก็หายหายแล้วก็เป็นอีกโดนกัดอยู่เรื่อยหลวงพ่อทั้งแมงวันแมง
นั่นแหละเธอเป็นพยาบาลอะไรเป็นคนให้ยาใช่ไหม
วิสัญญีค่ะพยาบาลวิสัญญีค่ะ
วิสัญญีเหรอ เกี่ยวกับเรื่องเด็กด้วยใช่ไหม
แต่ก่อนที่มาเรียนวิสัญญีหนูเป็นพยาบาลผดุงครรภ์ และคลอดเด็กด้วยค่ะแล้วก็หลังมาเรียนวิสัญญีเพิ่มอีก1
ประสูติ คลอดเหรอ
ปีแล้วก็เป็นช่วยหมอดมยาสลบอะค่ะหลวงพ่อ แล้วก็ ฉีดยาสลบให้เขาขูดมดลูกเราก็ไม่รู้ว่าเขาขูดเพื่ออะไร
ขูดมดลูกเหรอเธอเสร็จ
ปรากฏว่าเขาขูดให้ทำแท้งหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบ
เขาก็ขูด เขาก็ขูดเธอไปหมดเลยนี่แหละ
แล้วก็ไอ้คันไข่ปลาอุกอะหลวงพ่อแล้วก็บอกว่า
เขาไปขูดเขาเขาก็ขูดเธอเด้
อ้างว่า ไข่อะไรนะไข่คันปลาอุกไข่ที่มันไม่มีเด็กในโตไม่มีตัว
ไม่รู้ละบางทีก็มีไม่มีไม่รู้ก็ขูดมาหมด
ใช่ พอดีหมอเขาก็มั่วๆมา
มันก็เลยมาพูดพองนังตัวเธอไหนดูเด้ เนี่ยโอ้โห
เป็นเทียบเลยหลวงพ่อ
นี่รับอาชีพขูดมดลูกใช่ไหม
ค่ะก็ฉีดยาให้เขาหลับขูดมดลูกค่ะ
ฉีดให้หลับอีก แล้วบางทีก็ไม่รู้ว่าเขามีเด็กหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าหมอเขาเอามาเราก็ต้องทำตามเขาจะให้ฉีดยาก็ฉีดยา
โอ้โหแล้วที่มาเหอที่นี่เลยเหรอเนี่ย
ที่นี่2-3 รอบแล้วหลวงพ่อนี้รอบนี้หนักที่สุดอะ
วิญญาณเด็กน้อยเอ้ยเขามาบวชให้แล้ว60 วัน
แล้วไม่มี สมาธิเลยปฏิบัติไม่ได้เลย
ยกโทษอโหสิกรรมด้วยขอให้วิญญาณทั้งหลายที่เจ็บที่ป่วยที่ถูกขูดที่ถูกลากออกมาให้เจ็บให้ปวดให้แสบให้ร้อนให้หายให้เด็กทั้งหลายหายจากเจ็บปวดทุกข์ทรมานด้วยยกโทษอโหสิกรรมให้เขาด้วยเถิดบุญใดที่หลวงพ่อทำมาขอให้ วิญญาณทั้งหลายทั้งปวงได้บุญได้บารมีนี้ไปด้วยเถิด นี่แหละเขากำลังส่งผลเลยเพราะเธอไปขูดเขาแบบชนิดเอาเป็นเอาตาย
ครบ60 วันวันที่6เดือนหน้านะหลวงพ่อหนูปฏิบัติไม่ได้เลยสมาธิไม่มีสมาธิแตกซ่านเลย
อย่าไปบ่น เพราะว่าเขาก็ต้อง แสดงอาการทุกอย่างที่เขาทรมานมาใส่ตัวเธอนั่นแหละ เธอถึงขนาดเป็นมือขูดขูดอยู่กี่ปี
หนูไม่ได้ขุดเองคือหนูฉีดยาให้สลบอยู่หัวเตียงค
ก็พอกันแหละ
อยคุมชีพจรอะไรพวกนี้ความดันคนไข้
ฉีดยาเข้าไปใช่ไหม
ค่ะแล้วก็บางทีก็ปั๊มเลือดปั๊มน้ำเกลืออะไรของหนูไปตามเรื่องช่วยชีวิตเขาช่วยชีวิตแม่
เสร็จ
ตัวเองเลยซวยไป
ไม่รอด แก้ไปรับกรรมไปก่อนอย่าเพิ่งมาบ่น อุทิศให้เขาไปขอเข้ามาเข้าไปตามนี้
หนู11 ปีแล้วหลวงพ่อ
นะ
ออกจากงานมา11 ปีก็ปฏิบัติมาตลอดเนี่ยรับกรรมตลอดเลย
ชีวิตเดียวเขาก็ตามล่ามาเป็นร้อยปีอยู่แล้วเธอกี่ชีวิตแล้วที่เธอไปทำเขา
หนูไม่รู้
ไม่รู้เธอจะอ้างว่าเป็นอาชีพอะไรไม่รู้เธอไม่ต้องใช้สติปัญญา แล้วก็จะต้องพิจารณาให้ดีว่าให้มันเสี่ยงหรือเปล่ากับการที่คนอื่นเขาจะต้องเสียชีวิตเข้าใจยัง ไม่เป็นไรมานี่ได้เดี๋ยวเขาก็ไปละ